พระพุทธังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระธรรมังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกพระสังฆังอาราธนาพระพุทธเจ้าเปิดโลกณเปิดบุญโมเปิดบารมีพุทธเปิดวาสนาทาเปิดจิตยะเปิดธรรมเปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลด้วยนโมพุทธายะยะเปิดกรรมดี ชาเปิดงานดีพุทธเปิดโชคดีโมเปิดลาบดีณนะเปิดอำนาจดีเปิดสิ่งดีๆทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าด้วยยัถาพุทธโมณนะณมะพัทธพุทธังธรรมังสังขังขออำนาจบารมีของพระัตไตรโปรดเชื่อมโยงบุญบารมีทานบารมีศีลบารมี วิริยะบารมีเมตตาบารมีปัญญาบารมีวาสนาบารมีชาญบารมีญาณบารมีทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้าจงมารวมกันณปัจจุบันชาติและขอพลังบารมีทั้งหลายมาสู่ตัวข้าพเจ้าณนะการระบัดนี้เปิดโลกเปิดจิตเปิดธรรมเปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะถาพุทธโมนะ